ปังมากๆ หมู่เจ้าขานะฮะ สำหรับคุณครูชินจังโตเกียวมิวสิค ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ ก่อนหน้านั้นนะออกรถเก๋งมานะหมู่เจ้าขา เพื่อจะเดินทางนะฮะ ไปเล่นคอนเสิร์ต ไปร้องเพลง อัดเพลงอีหยังก็ตามทีนะคะ ไว้ใช้ส่วนโตนะคะ ล่าสุดเพิ่นซื้อรถตู้ค่ะ ออกรถตู้หมู่เจ้าขานะคะ เพิ่นก็ใส่แคปชั่นว่า ต่อไปผมจะไม่เดินทางกับรถตู้ศิลปินแล้วนะครับ ผมจะซื้อรถตู้มาขี่กับพี่ก้องสองคนเวลาไปงาน ว่าซั่นหมู่เจ้า เพราะเราชอบความธรรมชาติหมู่เจ้าขานะฮะ ปังเลิศบ่ เฮามาชมรถตู้เพิ่นหมู่เจ้าขา มันแม่นบ่ค่ะ มันเป็นตาขี่อยู่บ่ มันเป็นตาฮอดไสบ่หมู่เจ้า <laughs> โอ้ยเนาะ ก้องวายุก็สิหัวทะลุตลอดทางแล้วหมู่เจ้าขา สิขายขำไปสุดทางแล้วเนาะแบบนี้ โอ้ย คุณครูชินจังก็ได้เนาะ หาแต่แนวมาให้เอฟซีขำ หาแต่แนวมาให้เอฟซีแซว ใจมันน่ารักค่ะ